สวัสดีครับพอลลี่คร
สวัสดีคัรับสวัสดี
บ
ค่ะ
ครับ
เอานะครับผมว่าตามเลขรายวันพอลลี่เห็นที่เราเด้อนะครับเลข รวมน้อยเนาะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ ดีใจหลายวันเนี่ยพอแล้วเอาท่าน
พอแล้ว
<laughs> พอแล้ว อืมบ่เห็นพอลลี่มือหนึงน้ำหาจนมวยมือท่านว่านะครับ หาเบิดมือก็หาบ่พอ
ลาวพัฒนากำลังมาดี
เราน่ากำลังมาดีกันเนาะนะครับ
มันเป็นเที่ยวที่เท่าใดแล้วคุณตุ๋ย
ลาวเที่ยวที่แปด
แปดแปด แปดหัวซ้อนเนาะ
แปดบ่ คิดว่าแปด
อืม
แปดคิดว่าแปดแล้ว
ครับผม วันนี้ก็หาน้อยเอาจบผลงานนะพอลี่มีบ่วัน
คิดว่าแปดงวด
หยุดมือหนึงมีเขาว่าหยุดมือหนึงเข้าเนี่ย
ฮานอยฮานอย
เข้าบางวัน
เออเอายังมีอยู่นะพี่น้องเนาะนะครับ มีราชตาสี่ศูนย์เฉพาะกิจศูนย์หนึ่งเด้อนะครับ อืม หยุดงานมือหนึ่งก็เลยมือตกพี่น้องนะครับ เขาซองหนึ่งมือ <laughs> เดี๋ยวเอาไม่นะ
หลายเรื่องหลายเรื่องกำลังโถมเขา
ครับ วันนี้พอลี่ใส่สมองไหลาย
บัดนี้ก็ โศกกับพ่อโศกโศกก็กำลังโถมเขาคือกัน
เออ เอานะครับ พี่น้องเพื่อ ช่วยเหลือพอลี่ยังได้ติดต่อมาเด้อนะครับอืม ก็
เห็นเว้ากันม่วนๆจั่งซี้บ่แม่นว่าบ่มีปัญหาเดะมีปัญหาคือกัน
เออ ครับ ตันหาเหรอ
แต่ว่าปัญหาปานใดเรายิ้มได้อยู่อยู่หน้ากล้อง
เจ้ โอ้
ปัญหาก็ปัญหา เกี่ยวกับลูกชายนี่ล่ะ
เดี๋ยว
ปัญหาพ่อแม่ก็มีแต่อย่างเดียวหั้นล่ะว่า
อืม
หาเงิน
ลูกก็บอกง่ายสอนฟังกันดอก
<laughs>
เดี๋ยว
แต่ว่าเว้าเรื่อง
แต่ว่าเขาไม่ได้
มัน ง่ายหลายมันก็เป็นคือคนโง่แหม
<laughs>
นิดหนึ่งก็ได้โง่โพด
เออ
อันเลิกเล่นดนตรีเลิกมาไม่กินคันบ่มีหน้าบ้านซื่อๆก็มีเรื่องมีราวโอ้ยเป็นบ้า
ถึงข้าวยามมันนั่นเนาะ
อืมเอาอันนั้นมีเคราะห์ธรรมดาละอืม คือว่าอัน มีหอดเพิ่นมาเตียนเนี่ยเนาะพอลี่เนาะ
แม่นแม่นครับ
เตียนบ่เลี้ยงลูกไส้ด้วยเนาะก่อนที่เกิดเลี้ยง
มาบอกพร้อมเดะว่าอั่น บ่ให้มันปอไปไสบอกห้ามก็บ่ฟัง
อืม
แล้วก็มาบอกพร้อมว่า มีอั่นผู้หญิงสิล่อเอาเงินเด้อ
อืม
มันยังเสียให้นำผู้หญิงสองเที่ย
อันนี้ อันนี้ฝันบ่วะ
ความจริง
ฝันฝันเขามาเตียนบ่ว่าไง
ฝันว่าแบบเพิ่นมาบอกพ่อใหญ่ลีเลย
เออเออ
พ่อใหญ่ลีได้ห้ามลูกมึงเด้อกูห้ามมึงแม่นโลดเด้ บ่แม่นว่าแต่ห้ามซื่อๆเด้ทำท่าไปเอาเงินออกจากบัญชีมัน ว่า มันสิรู้บ่ว่าสิทำท่าถามมันว่ามึงคบผู้ใดแหน่อั่นเขาสิล่อเงินมึงเด้ว่าสิถามมันจั่งซี้ มันก็บ่ยอมบอก
อืม
มันรู้อยู่ว่าเงินออกแต่ว่ามัน มันก็ว่าพ่อล่ะไปเอามา
<laughs> แม่นดีเลยเจ้
เออแล้วแล้ว กูบ่ได้ว่าเอาดอกกูทำท่าออกมามึงกูจะรู้ว่ามึง
เสียเงินบ่น้อย
เออ
นั่นกับผู้ใด
อ่ะธรรมดาเนาะมีขึ้นมีลง
ครับ
มีช่วงดวงตกเนาะเอามาเอาห้าน้อยเอาพี่ละบอกมัน
ครับครับ
บ่ต้องซีเรียสนะครับ คือว่าล่ะช่วงนี้เพิ่นมีปัญหารุมรอบน้อยๆนะครับ
เฮ็ดจั่งใดหาใหม่เนาะเงิน
อืมอืมนะครับ ก็เลย
สิเอา
บางที่ก็
ผู้ลางคนเพิ่นบ่มั่นใจแบบนี้เดะหมอรวย
อืม
เพิ่นบ่มั่นใจว่า เอ๊ะพ่อใหญ่ลีว่าตัดผมความรู้ก็น้อยๆคือสิรู้จักนั่นนี่
อืม
ปกติแล้วพ่อใหญ่ลีนี่บ่ค่อยเปิดเผยตัวตนปานใดดอกครับ
อืมอืมอืม
การทำงานทำงานก็สิเว้าให้ฟังคือการทำงานของพ่อใหญ่ลีนี่ทำงานเกี่ยวกับรหัสคอมให้กับเมืองขอนแก่นครับ
ผม อืม อืมเกี่ยวกับองค์กรเขาเลยเนาะ
แล้ว ครับ
เกี่ยวกับพวกเฮ็ดงานเกี่ยวกับรหัส
ครับเกี่ยวกับรหัสเลยแล้วก็เลยเลยได้เอาคำว่ารหัสมาใส่ไอ้หม้องนี้ให้
อืม อืม ครับ
มันมันบ่คือหมู่
อืมเห็นงานแปลก
ที่จริงก็ ผ่านมาทุกด้าน ด้านสร้างนี่ผ่านเกือบหมดล่ะ
ๆครับ
เกือบหมดทุกอย่าง เรียนมา
คมในฟัก
แต่ว่าคนก็เห็นแต่ใส่กางเกงขาสั้นย่างอยู่หน้าบ้านซื่อๆ
<laughs>
มาลังเกียจใส่สุดเต็ม
ปลูก ปลูกแตะพักแล้ววะเจ้เออ
แม่นปลูกผักเนี่ยเราบ่ได้ไปเบียดเบียนอิหยังผู้ใดเนาะ
ครับจริงๆแล้ว ครับงานสร้างเนี่ยเพิ่นค่อนข้างจะเก่งหลายอย่างเนาะเอานะครับ เขาห้าน้อยเฮาต่อพอลี่เฮานะครับ
ครับ
หมดห้าน้อยเฮาพี่ละเอานะครับ
เอามื้อนี้เป็นวันที่สี่ครับ
ไปโชว์ครับ อืม อันที่สี่เด้อนะครับ
วันที่สี่เด้อครับเด้อเบิ่งชัดๆนะครับ
เอาไปตุยอ่านเพิ่นฟังนะ มีตัวใดเนี่ย
ลาวสตาร์ลาวพัฒนาเฉพาะกิจกาชาด หนึ่งแปดเจ็ดหก ชุดล่างรวมน้อยสองสามหนึ่งห้าเลขเบิ้ลศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งแค่นี้เด้อค่ะ
ครับผม
โอ้
อืมเลข
มาได้ยินแต่เช้าแต่เนาะความจั่งซี้เนาะ
โอ้
เลขพอลี่รับพัฒนาชุดห้าน้อยเขาดีกันเด้อนะครับอืม
ครับ
เดี๋ยวเอาไปเปรียบเทียบเบิ่งกับชุด ลาวพอลี่อีกทีหนึ่งก็ได้กันเนาะพอลี่เนาะ
ครับเดี๋ยวสิเปรียบเทียบให้เบิ่งครับ
นะครับอืมเราไปเบิ่งว่ามีตัวใด
อันเขียนไว้นี่คือว่าเอาลาวอันว่าฮานอยคือเอาลาวพัฒนามาลงนี่เด้ครับผมเขียนเพ้อเว้อไว้อยู่รอนี่อยู่อันมื้อใดมีอันลาวพัฒนามันสิไปลาวพัฒนานำก็เลยเขียนไว้ให้ครับ
แม่นอยู่ อืมก็ระวังดีเนาะ
ครับ
มีตัวใดซ้ำกันบ่กับของพอลี่นะครับกับพิจารณาเอานะครับ มีตัวใดตรงกันบ่นะครับ บางที่ก็เข้าตัวซ้ำกันก็มี
มื้อใดบ่ได้เฮ็ดคิดฮอด อันผู้เพิ่นหาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลงคือกันเด้ โอ้ยมันอยากเฮ็ดให้แท้
เออ
คิดคิดว่าอยู่เดะ
นะครับ
ลางเที่ยเราก็ยากนะ
คือว่า คือว่าพอลี่อัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาโชว์ตัวเลขก่อนไปตัวต้องบอกกันต่อเนาะ
ครับ
อ่ะนะครับ
ลองเบิ่งหมอรวยกับอัน แม่ตุ๋ยเรือนละพันเบิ่งเด้อครับมันเพิ่นจับจั่งใด
อ่ะ อ่ะ จับไปเบิ่งก่อนเนาะชุดบนนะครับหนึ่งแปดเจ็ดหกนะครับ ตัดให้หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดแปดหกนะครับร่วมน้อยลางนะครับสองสามหนึ่งห้านะครับ ตัดให้สองสามห้าสาม สามหนึ่งแล้วก็สองหนึ่งนะครับ แล้วก็มีห้าสองนั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนเลขเบิ้ลศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเป็นแนวทางของพอลี่นะ มารวยก็เป็นตัวผู้จับให้เนาะผู้ใดจับเก่งก็จับเอาเองนะครับ ผู้ใดจับบ่เก่งก็เบิ่งตามนี้แหละนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ จะไม่พลาดโอกาส เอาเอาต่อพี่น้องเฮาบัดนี้ถามต่อนะครับอย่าฝ่าว่างอย่าฝ่า เปลี่ยนเด้อครับ ฟังก่อนนะครับ
ครับ
ที่เด็ดเด้อเนี่ยอืมที่เด็ดที่เด็ด
อืม
คือว่าจุดแยกพอลี่ไก่เฮ็ดคือว่าเขาดีอยู่
เขาดีครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้นั่น เพราะว่า
ปล่อย
ครับเดี๋ยวนี้มันยากนำเรื่องราวกะว่าสิไปแล่นเรื่องราวลูกเป็น เที่ยวสุดท้ายก่อนนี่ล่ะวันที่สิบนี่ล่ะ
สิบคือไปเลี้ยงลูกมื้อสุดท้าย
ครับ ครับ
ไปฟังเนาะ
ครับ หลังจากนั้น
เมื่อแล้วแล้ว สบายใจแล้ว เวลามีแล้วก็สิเฮ็ดให้
ครับ ครับ
ก็สิลงให้แล้ววันนี้
ครับ
แต่วันที่สิบเด้อนะครับ แยกน้อยเจาะน้อยเนาะ
ครับครับ
เจาะเฉพาะเลยนะครับ อืม ยินข่าวว่าก็ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
อืม แปดสิบเปอร์เซ็นต์บ่ธรรมดาเด้
หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ
เออสำหรับการเขาเนาะ
เป็นตาเบิ่งพู้นล่ะไปบ้านเบิ่งกับหมอรวยอยู่
<laughs> เออ
แต่ว่าแฮ่งบ่ทันได้นั่น
อืมซุ่มกันที่สองคนนี่แหละนะครับ
มันมันเฮ็ดหลายอันมันก็สิใช้เวลาเติบ
อืม แล้วยิ่งมีปัญหาคิดเคร่งเครียดในในครอบครัวเฮาสิมันก็เลยว่าไงเฮ็ดก็สิบ่พร้อมก็สิมาทอนมาแทนอีกเนาะ
ครับครับ
เลยอยากให้มันแล้วเรื่องแล้วราวกันนะครับฟอรี่จังสิปล่อยลงชุดเจาะน้อยเด้อนะครับ ชุดเจาะแต่ละอย่างเนาะ
เจาะแต่ละน้อย
อ่าเอาก่อนที่เฮ็ดเรื่องก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับของแม่ตุ้ยในเด้อนะแม่ตุ้ยรวยรายวันได้ประมาณห้าร้อยกว่าแล้วนะครับ ยังขาดอีกอยู่นะครับท่านพ่อพันธุ์นะครับรายได้เสนมีนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แน่นะครับ อืมก็มีเรื่องรัฐบาลไทยเรื่องเลขฮานอยเลขลาวเนาะ
ครับ
อืมก็เป็นแฟนฟอรี่นี่แหละแม่ตุ้ยนะครับพี่น้อง
ใช้เลขบัญชีเดียวกันครับกินข้าวพาเดียวกันพร้อม
อ่าโชว์ได้พอมันแม่นดีบ่ มันเป็นเลขบัญชีเดียวกันดีแต่โชว์เนี่ยเออนะครับ
นี่เด้อครับ
อ่าเอาแคป
อันนี้ก็ของแม่ตุ้ยของพ่อรีอันเดียวกันครับ
ครับแคปหน้าจอไว้ครับ อืมบ่ได้โชว์เดินเนาะนะครับ เพราะว่าเขาบ่อยากให้โชว์เรื่องเลขบัญชีเนาะนะครับ
ครับ
โชว์พ่อได้แคปหน้าจอไว้ให้พี่ให้น้องเพื่ออยากสนับสนุนค่าชากาแฟนะครับก็ติดต่อมาได้บัญชีแม่ตุ้ยกับซ้ำบัญชีพอลี่แหละนะครับเนาะ
ครับ
ถึงเขาบัญชีพอลี่ก็บ่ได้ใส่ก็เลยเมียว่าอนุญาต <laughs>
กำลังหาหม้องมันเฮ็ดให้อยู่เดี๋ยวนี้
เออเออ <laughs> เอานะครับ ขอบคุณหลายๆติดตามรับชม
มันเฮ็ดให้ก็เฮ็ดเลขนี่เด้
<laughs> อ่ะช่วยทีนึงไปตุ้ยเฮาได้เวลาแล้วครับเอาไปตุ้ยอ่านวันเนี่ย
<coughs> ชุดบนหนึ่งแปดเจ็ดหกจับคู่ให้ก็หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดแปดหกชุดล่างรวมน้อยสองสามหนึ่งห้าจับคู่สองสามห้าสามสามหนึ่งสองหนึ่งห้าสองเลขเบิ้ลศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งค่ะ
อ่าตามนี้นะครับแม่ตุ้ยว่าหวานนี่รวยยกช่องแท้มาเนี่ยอ้าวโชคๆกันวันครับ สวัสดีครับ